โอ้โห ดูฮะ ยิ่งผ่านหน้าแล้ง ยิ่งสวย ยิ่งงาม เนี่ย พญาไร้ใบฮะ สวยงามจริงฮะ จะขาดน้ำยังไงก็ยังสวยยังอวบเหมือนเดิมนะเนี่ย สวัสดีครับ เช้าวันจันทร์วันแรกแห่งปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ เช้านี้ก็ตื่นมากับบรรยากาศสบายๆฮะ ยี่สิบเอ็ด องศา สัตหีบเราก็เย็นสบาย อ่ะ หลังจากที่เราหยุดพักผ่อนกัน ยาวนานนะ ถือว่ายาวนานเลย ห้า วันนะ บางคน แปดเก้า วัน สิบ วันนะ ก็ แล้วแต่ฮะนะ แต่สำหรับน้าเล็ก ห้า วันนี่ก็โอ้โห ถือว่ามัน ยาวนานพอสมควรเลย อ่ะ วันนี้ก็พามาจิบกาแฟกับบรรยากาศสบายๆอยู่ในสวน พามาชมไม้ประดับที่ น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะ ก็คือพวกตระกูล ตะบองเพชรนะ ตระกูลพญาไร้ใบอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ไม้ตระกูลที่มียางเนี่ย เก่ง นะ หน้า แล้งไม่มีน้ำ แต่ว่ายังสวยยังอวบอยู่เหมือนเดิม อ่ะ ไปดูกันนะ นี่ฮะ ตระกูลพวก ไร้ใบทั้งหลายนะ ตระกูล สวยงามมากนะ ดูฮะ ยิ่งแล้งยิ่งอวบนะ คือพวกนี้เขาไม่มีใบเนี่ย มันก็ข้อดีก็คือ ไม่มีใบในการคายน้ำ มันก็จะสะสมน้ำไว้ข้างในนะ เนี่ย น้ำที่อยู่ข้างในลำต้นเขาก็จะเป็นยางนะ เนี่ยต้นสลัดได เนี่ยต้น พญาไร้ใบ เห็นไหม เป็นไม้ประดับที่สวยงามนะ แถมยังเป็นสมุนไพรด้วยนะเนี่ยนะ ถ้าเกิดแมลงสัตว์กัดต่อยก็ นะ ใช้ ตำบดขยี้หรือใช้ ยางเนี่ย ทาไปที่ตรงแผลรอยกัดเนี่ยก็ทำให้ อ่า เรื่องของการ พิษสัตว์กัดต่อยนะลดลงทันทีเลย เนี่ย สวยงามฮะเนี่ย ดูแลไม่ยากนะ ขอให้ปลูก ปลูกให้ดีให้รากเดินดีเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเขาจะงามของเขาเอง นะ น้าเล็กก็ปลูกไว้หลายต้นนะ เนี่ย ดูเถอะไม่ได้ดูแลเลย แต่ว่าพอเขาขึ้นมาเนี่ยเขาจะงามมากเลย นะน้ำก็ไม่ต้องรด นะ เทวดาเลี้ยงอย่างเดียวนะเทวดารดให้นี่ฮะ นี่ก็สลัดไดเหมือนกัน สลัดไดป่าสลัดไดเขียว นะ โน่นฮะ อยู่ฝั่งโน้นก็ใช่ นี่แหละ อยู่กับคนขี้เกียจปลูกแบบนี้ก็งามเหมือนกันนะ ต้นสลัดไดหรือว่าต้น พญาไร้ใบนะ สวยงามกันสุดๆอ่ะสำหรับ เช้านี้ก็พามาจิบกาแฟชมไม้ประดับที่ถือว่าน่าปลูกน่าเลี้ยงทนแล้งได้ดีนะ นะทนแล้งทนแมลงได้สุดยอด